สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สนัทพามาอัปเดต บ้านโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปหลังนี้ค่ะ บ้านโมเดิร์นหลังนี้นะที่สนัทเรียกหลังคาสามสเต็ปนะ เนื่องจากว่าห้องน้ำก็จะมีสเต็ปของเขาเองด้วยนะ ก็ขอเรียกบ้านหลังนี้ว่าเป็นหลังคาสามสเต็ปแล้วกันเนาะ วันนี้จะมาอัปเดตในส่วนของงานก่อ บ้านหลังนี้ก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะ แล้วก็กั้นห้องแล้วด้วยนะคะ ทุกคนเอ่อ คุณช่างทำงานเร็วมากๆเลย งานดีมากด้วยนะคะ นี่บ้านหลังนี้นะคะ ก็ติดตั้งประตูหน้าต่างบานเลื่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสนัทพาไปดูรายละเอียดวันนี้สนัทพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปหลังนี้นะ ตอนนี้กั้นห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ประตูหน้าต่างใส่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ทีมงานนี้ก็เป็นทีมงานช่างชัยนะทำงานเร็วมากเลย งานดีงานเนี้ยบงานสวยด้วยนะคะ
ค่ะและสำหรับรายละเอียดบ้านโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปหลังนี้นะ ด้านหน้ากว้างเจ็ดเมตรนะ จะเปิดช่องละสามเมตรห้าสิบทั้งสองช่องเลย ส่วนด้านความยาวสิบสองเมตร ด้านความยาวจะเปิดช่องละสามเมตร บ้านหลังนี้เก้าสิบตารางเมตรค่ะ หลังนี้ใช้เสาสำเร็จทั้งหมดสิบเจ็ดต้นนะ จะเป็นเสาหน้าหก มุงด้วยหลังคาสันไทยใต้ชายคาฉลุด้วยไม้ฝาเชอร่านะคะ ในส่วนของเชิงชายก็ไม้ฝาเชอร่าเช่นกันนะ จะเป็นโทนสีน้ำตาล ตรงนี้จะเป็นทางด้านขวานะ ในโซนของ ห้องน้ำจะยื่นออกจากตัวบ้านนะคะ ความกว้างก็จะอยู่ที่ที่สองคูณสามเมตรค่ะ หลังนี้ก่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ประตูหน้าต่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณช่างเข้ามาฉาบนะ ตอนนี้กำลังฉาบอยู่ในห้องนอนห้องที่สอง สนัทให้ดูรอบนอกก่อนนะ ฝั่งนี้จะเป็นทางด้านซ้าย สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ประตูหน้าต่างสนัทก็แจ้งราคาไปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้ที่ อี พี สอง หลังนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สามแล้ว ฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นในโซนของห้องนอน หลังนี้สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว ล็อกด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นในโซนของห้องครัว ในโซนของห้องครัวก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เป็นบ้านโมเดิร์นสไตล์เรียบง่ายแต่ดูดีมากๆ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านหน้าบ้านแล้ว ในโซนระเบียงนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่เจ็ดคูณสามเมตร ยกพื้นสูง ยี่สิบ เซนติเมตรนะ ในโซนของตัวบ้าน ความสูงของพื้นจะอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร อันนี้สนัทพาชมบรรยากาศด้านหน้า อันนี้เป็นหน้าต่างห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ จะมีหน้าต่างบานใหญ่อยู่หนึ่งช่อง ความกว้างของหน้าต่างอันนี้นะคะ อยู่ที่เมตรแปดสิบคูณความสูงเมตรสิบ ราคาก็จะอยู่ที่ช่องละ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนประตูหน้าบ้านนะคะ กว้าง สอง เมตร คูณความสูง สอง เมตร เป็นประตูบานเลื่อนซ้ายขวากระจกใสค่ะ ประตูนะคะก็ตกช่องละ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่ะ และนี่สนะก็พามาชมภายใน บริเวณนี้จะเป็นในโซนของห้องโถง ห้องโถงโล่งกว้าง นี่ห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้เลย ฝั่งทางด้านซ้ายนะจะเป็นในโซนของห้องนอน บ้านหลังนี้สองห้องนอนนะ บริเวณห้องโถงนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบ คูณ ความยาว หก เมตร ตรงที่คุณช่างยืนอยู่นั้นจะเป็นในโซนของห้องครัวนะคะ บ้านหลังนี้ครัวก็จะเปิดโล่งแบบนี้เลย เดี๋ยวสนัทพาไปชมห้องนอนก่อน มองตรงไปห้องที่สองนะคะ คุณช่างฉาบผนังอยู่ตรงฝั่ง หน้าต่างนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่ง ห้องนอนหนึ่งนะจะมีหน้าต่างอยู่สองช่อง ช่องเล็กหนึ่งช่อง ความกว้างของช่องเล็ก หน้าต่างช่องเล็กนะคะ อยู่ที่กว้าง หนึ่ง เมตร คูณความสูง หนึ่งเมตรสิบนะ ก็หน้าต่างด้านหน้าบ้านจะเป็นหน้าต่างช่องใหญ่ค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศห้องที่หนึ่ง ในส่วนห้องที่สองนะคะ ความกว้าง สามเมตรห้าสิบ คูณ สาม เมตร เช่นกัน คุณช่างก็กำลังฉาบงานอยู่ด้านในเนาะ สาระไม่ได้พาไปชมนะคะ สำหรับห้องนอนห้องที่สอง ค่ะ และนี่ก็เป็นภาพโดยรวมบรรยากาศห้องโถงห้องนอนนะคะ ก็จะประมาณนี้ ภายในก็ห้องโถงโล่งกว้างนะคะ สามเมตรห้าสิบ คูณความยาว หก เมตร เดี๋ยวสนัทพาไปชมห้องครัว ความกว้างของห้องครัวนะ อยู่ที่ เจ็ดคูณสาม เมตรค่ะ อันนี้จะเป็นประตูหลังบ้าน ตรงนี้สนัทขอเบลอภาพนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีเด็กน้อย สาม คน อ่า นี้จะเป็นในโซนของห้องครัวนะ ความกว้างอยู่ที่ เจ็ดคูณสาม เมตร ในโซนของห้องครัวก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ความกว้างของห้องน้ำก็จะอยู่ที่สอง เมตรคูณความยาว สาม เมตรค่ะ ตอนนี้สนัทยืนอยู่ทางด้านห้องครัวนะ มองไปทางด้านหน้าบ้าน ก็จะเห็นห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้เลย อ่า กว้าง สามเมตรห้าสิบ คูณความยาว หก เมตร ตอนนี้สนัทจะออกไปด้านนอกแล้วค่ะ อ่า นี่ก็ประตูหน้าบ้าน ความกว้าง สอง คูณความสูง สอง เมตร บรรยากาศหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลังก็จะเป็นเรือกสวนไร่นา บ้านหลังนี้บรรยากาศดีมากๆ ค่ะ และสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปหลังนี้นะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงขั้นตอน ก่ออิฐฉาบปูนค่ะ ก็ยังเหลือแค่ปูกระเบื้อง ตีฝ้า ทาสี เดินไฟ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย โดยทีมงานช่างชัยนะคะสำหรับค่าวัสดุ เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะจาก อี พี ที่สอง เพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น บาท ก็รวมค่าวัสดุตอนนี้ก็หมดไปแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท และค่าแรงคุณช่างในงวดแรกนะคะ งวดแรกก็จะเป็นงานโครงสร้างก่ออิฐฉาบปูน เทพื้น ค่าแรงเหมาในงวดแรกนะก็อยู่ที่ หนึ่งแสน บาท อ่า ค่าแรงงวดที่สองนะคะ ก็จะเป็นงานปูกระเบื้องตีฝ้าทาสี อันนี้ก็คิดค่าแรงอีกครั้งนะ ในส่วนของงานตรงนี้ณตอนนี้วัสดุบวกค่าแรงช่างก็หมดไปแล้ว สองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ค่ะ และสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคา สาม สเต็ปหลังนี้นะ สาวนัทจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไปด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาวนัทพาชมบ้านแบบบ้านสวยๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ